นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะ คะวะ โต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะ คะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ บัดนี้นะโมจุบสามข้างขอชื่นฟังกระแสวาดสาธุศาสตร์ประยุกต์เรื่องเป็นเลเทศนา ในมือนี้ตัวข้าจิเทศเรื่องนำสมัยให้ถูกใจคุณโยมผู้อยากฟังเสียงคอย สำนวนก่อนภาษาเว้าพิมพ์พระปอนักเทศสาเพิ่นอาจารย์มหาพิมพาผู้เพิ่นเขียนแต่งเรื่องประสงค์ก่อนตอนพระธรรม นะ มอบให้ฉันเยยามนาที่แสดงเสริมออกประเดิมสาธกฉากนิทานตามเรื่องนะเทศเป็นเสียงองลืมประเดิมใช้ออกเปิดมานในหัวข้อเรื่องนิทานคนลืมตัวประกาศว่าเป็นหัวข้อก่อนผู้ใด มวนบ่มวนนั่นใช่ถือเป็นเรื่องธรรมดาดอกโยมเอ้ยถือว่าฟังธรรมะภาคอีสานเอาไว้ มันกะบ่ถึงใจบ่สนุกสดสาวขออภัยไว้สากรแนวเทศบ่ได้พรจากสิโกบันจังได นะนั่งอยู่จังพระไม่ปากกะว่าคำสอนในยอก่อนย่อมือกะว่าพ่อใครบางนะเพียงแต่จากคำบางบรรยายทำไปตามส่วนจากสิมวนหรือบ่มวนฉันรับรองบ่ได้กะยุมทานคอยวิจารณ์ ขอให้โยมทุกทุกท่านถือว่ามันสนุกเอาทอนจังสิบรรเทาทุกข์ซึ่งกะใจบ่เหงาง่วงนะดวงหรือไตเอานี้ของเจ้าบ่ไงเหงาเอาอังขึ้นสือว่าการฟังก็คือผู้พ่อมาแล้วคู่สถาน ที่ให้มวนทุกทุกท่านถือว่าเหลือวิสัยดอกโยมเอ้ยด้วยว่าใจของคุณมันตั้งกันเกินร้อย หลังคุณชมผู้เสียงน้อยหลังคุณเสียผู้เสียงใหญ่หลังคุณมักผู้เทศไว้หลังคุณมักผู้เทศซานั่นหลายแท้แต่สิตีดอกแม่อึ้ง นะเทศค่อยๆจังสีผัดจมว่าแพงเสียงจากสิเพียงไปตายยังบในกะใจแมงนะขันที่เทียงกะปัดว่าหูห้องลำคันหูสีแตกแยกไปใส่ถือแต่สอกเขาเจ้าบ่จากหูปังสิไป นะ ขันเทศไว้กาพันว่าจากสีฟ้าวไปตายยังเจ้าผัดจุมนะขันเทศาคุณโยมพ่ออยากตีว่าเยินพ่ออยากเอินว่าไรรู้ นะสมประสงค์ของข่อยอยากมีข้อจากรอยแห้งแบ่งให้คุณละแหลตามแท้แต่สิฟัง นะอานิจจังคุณเอานี่ความพอดีหาได้ยากดอกแม่เอ้ยดอกควาเอ้ยกากไข่ตั้งแต่มากันกล้วยขันไว้สามนะ ให้เลียนเอา เมียนบอน โอ้ยโอ้ยโอ้ นอ ในตอนนี้สมมติตนตามเรื่องบุตรนิทานอาจารย์แตงฉันสิคอยแสดงตัวละครประกอบเรื่องพาเว้าเล่านิยาย นะเรื่องนี้เกิดอยู่ค่ายเขตค่ายเมืองอุบลพุ่นแล้วมีตายายสองคนดอกทุกข์จนดอกคนห้อย ลูกก็ไหลดังใสสวยเกินรู้ไปคนหนึ่งแฟนครอบครัวบ่นึกถึงบ่ได้คุ้มกำเนิดไว้ในจนให้ว่าทุกทุนนะมีลูกมากจึงยากล้นคนในว่าจากันแก่บ่ทันปื้อตัวสัวที่คายกาสายแล้ว เนียวว่าคนชาวบ้านบ่ทันการออกหัวอ่อนแม่เขาบอกไปตอนแต่กะใจบ่กล้ากลัวย่านสิปวดร้าย ถ้าสิเก็บปวดหายคือตอนไก่ตอนหมูมาคิดดูก็เลยเสียวย่านอย่างเดียวแต่ตายซ้ำนะ แม่บาคำก็คือให้ข้าแต่อายเลยบอกกล้าไปใส่ห่วงอนามัยกวางหลวงเขาทำฟรีแต่บอกกล้าอยากอายหน้าพวกหมูหมอ ถุงมีใช้หรือว่าถุงอนามัยค่อยก็คิดบ่พอจักสิใส่ตรงไหน มือหนึ่งหมออนามัยมาแจกฟรีถุงยางน้อย นะเขาเอามาให้ข่อยลองดูตั้งหลายหอหมอพาเทศให้พร้อมซ้อมแล้วว่าเบิ่งดี หมอบอกว่าให้เจ้าเฮ็ดจังสี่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 สุบใส่บัดยามนอนล่ะสอนให้ดูแล้วสุบมือใส่โปรตีนให้ดูบ้างนะหมอเลยจ้าคำวางว่าลุงเอ้ยลุงเอ้ยเข้าใจไป ผมตอบว่าเข้าใจเข้าใจผมเสียสู้มือคือท่านในแนะนำนะอยู่มามือหนึ่งนั้นก่อนสิเข้าสู่กรรมนอกเข้าบอนนอนหลับไข่เก่าสูบมับใส่ปมือเอาไว้ ก็บ่เห็นดีให้แนวใดคือหมอว่าเห็นแต่ใหญ่ขึ้นมาเป็นองค์ปูงอ่างฟางในสว่างว่าเอาหมอคุณลุง นอนนะโอ้ยคิดบอกสอบบ่พอทั้งผู้พ่อกะเลยอุกนี่แล้ว มีลูกหลายบ่ใครทุกข์ถึกดังคำนอคนเว้า สิเหตุหน้าขายเขาแถวเดียวเหมือดบ่องสาวมีลูกชายลูกสาวก็เพียงเป็นลูกจ้างนอกหาเลี้ยงว่าซอยกันนะผู้มันใหญ่แล้วนั่นก็ยังว่าพ่อใครอุกหัวใจนำซุ้มเด็กควรเยายังน้อย ไผเดนวง จังที่คือตัวข่อยอยู่ลูกกาโลกลุ่มคิดไปหลายพะเนงกลุ่มสมเข่าอังอุลัง นาจึงได้สมน้ำนาจึงได้ว่าเจ้าของเองชอบหลงเหลียงว่าต้องคิดจึงได้เป็นคือนี้สร้างมันตีปล่อยตามเรื่องลูกชาวบ้านชาวเมืองลุงป้ากะบอตังมาเป็นจังไดกะตามสั่งค่อยแก้ไขอยู่เรื่อยเรื่อยคงสิโหดอกวันวาง นะก่อนที่โยดภาคย่างสิบอกซื้อไข่จ่าเท่าตาสาน้ำฉันภาคแสดงในเรื่องนะโยมอย่าเครื่องยามนาขั้นผู้ใดซื้อวาสาขอโทษไว้อย่าเฝ้าบนเด้อพอเรือ นี่แม่นสาเมืองอุบลว่าแม่นสาบ้านนี้กะโยมเจ้าอย่าสะเครื่อง นะควรที่โยดพักเรื่องสิบอกซื้อไข่จ่าเมียเท่าสาซื้อยายมีต่อคดีเตียนหัวนะคอยฟังดูไปนะอาตมาสิลงก่อนขอพักผ่อนพักผ่อนพักผ่อนละพักผ่อนพักผ่อนละพักผ่อนพักผ่อนไว้แต่เพียงน้อทอนี้พระวันคอย นะ ที่ โอ้ย นันนาม